แพ้แดนไตป่าแห้งของฝากเมืองยะลามาแล้วจ้า
ไตปลาแห้ง
จ้ะ
คืออะไรอะครับพี่ผมไม่เคยกินเลย
โอ้ยน้องนนนท์นี่มันของดีประจำจังหวัดพี่เลยนะพี่อุตส่าห์เข้าครัวทำให้นะปกติพี่ไม่ทำให้ใครนะ
ฝุ่นก็เอาไส้อั่วกับน้ำพริกหนุ่มมานะคะ
งั้นดีเลยมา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  ปาร์ตี้กันเลยไหม
ทำงานก่อนไหมคะพี่จี้ยังไม่เริ่มงานเลย
อืม พี่ก็หมายความว่าอย่างนั้นแหละ จริงๆแล้วเนาะ ก็หมายถึงเที่ยงแหละใครจะไปกินตอนนี้คะทำงานก่อนเนาะ แล้วน้องณนนท์ล่ะคะกลับชัยภูมิได้อะไรมาฝากพวกพี่บ้าง
เออผมรีบไปรีบกลับอะครับพี่ไม่มีเวลาซื้อของฝากเลยครับ
อุ้ยลืมอย่างเงี้ยคราวหน้าสงสัยพี่ต้องไปด้วยแล้วมั้ง
ไปในฐานะอะไรคะพี่จี้
อุ๊ยน้องฝุ่นเรื่องสถานะอะจะมาถามผู้หญิงได้ยังไงคะต้องให้ผู้ชายเป็นคนตอบเอง
พี่จี้ครับ
คะ
ถ้าเกิดพี่จี้ไปบ้านผมจริงๆเนี่ย ผมจะบอกคนที่บ้านผมว่า
<laughs> ว่าอะไรจ๊ะ
พี่จี้
ค่ะ
เป็นพี่ที่ออฟฟิศที่ใจดีมากเลยครับ
จ้ะ พี่ที่ออฟฟิศ โอเคพี่รู้เรื่องตามนั้นเนาะน้องฝุ่นได้ยินแล้วเนาะ
ค่ะ
ทำงานไปค่ะ Hello boss ค่ะ อ๋อได้ค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะโอเคค่ะบอสค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ เด็กๆปาร์ตี้กัน
กินแล้วนะคะ
กินแล้วนะคะ บอสอะอย่างกับเขารู้เลยเนาะมียานทิพย์เหรอว่าเราจะมีปาร์ตี้กัน เมื่อกี้ที่เขาโทรมาเขาบอกพี่ว่า คุณจี้ วันนี้ทานข้าวเที่ยงให้เร็วหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมจะมีมาคุยก่อนประชุมนิดนึงเขาจะไปงานต่อ พี่ก็เลยจัดให้บอสเลยจ้ะ อืม อร่อยอร่อย
เดี๋ยวคุณไปดูก่อนนะคะ
จ้ะ อร่อยนะ
เย็นนะพี่อร่อย
ฉันทำเองนะ
แถวบ้านเลย
น้องฟูนมากินข้าวก่อนค่ะ
อ๋อค่ะ
It's party time ค่ะ sis
ค่ะ
ฝุ่นมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
อืม
อ่ะพูดสิคะเป็นอะไร
สงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะฝุ่นไปเจอเพื่อนเก่าแถวบ้านเขาชวนฝุ่นไปทำงานที่บริษัทเขา เพราะว่าคนมันขาดอยู่ เพื่อนฝุ่นก็เอาฝุ่นไปขายว่าทำงานดีอย่างนั้นอย่างนี้ เจ้านายเขาก็เลยอยากให้ไปทำงานด่วนนะคะ
อ่า
ด่วนนี่คือด่วนขนาดไหนอะฝุ่น
สิ้นเดือนนี้อะ
หนูสิ้นเดือนนี้ได้ไงวันนี้28แล้วนะคะอะไรจะด่วนเบอร์นั้น
แล้วเขาให้เงินเดือนเท่าไหร่อะฝุ่น
ก็ มากกว่าที่นี่3 เท่าอะ
โอ้ มันก็ไปเถอะอืม
นี่นะเดี๋ยวเราอะจะไปสมัครแข่งกับฝุ่นเงินเดือนตั้ง3 เท่าใครบ้าที่ไหนจะไม่อยากได้
เพราะเทพบุตรจ๊ะ เอาที่นี่ให้แน่นก่อนเนาะพื้นฐานสำคัญก่อนจะไปแข่งเขา
ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่ผมเรียกประชุมด่วนตอนเที่ยงแบบนี้
ไม่เป็นไรเลยค่ะบอสพวกเราทานข้าวกันหมดแล้วล่ะค่ะ
พอดีผมมีเรื่องด่วนที่จะแจ้งให้ทุกคนทราบ งานพยาบาล AI อ่ะผ่านแล้วนะ แต่ วันนี้ผมมีงานด่วนที่ผมต้องเข้าไปคุย นั่นหมายความว่าถ้าเราได้งานนี้เราต้องทำงานสองอย่างพร้อมกัน
อือหือ ค่ะ
ฝุ่นกับนนท์พอจะช่วยกันไหวไหม
คือบอสคะเรื่องมันอย่างนี้นะคะ
อ่ะ เดี๋ยว อ๋อครับอ่ะงี้เดี๋ยวผมไปก่อนนะพอดีผมเรียกแก๊ปมารับผมกลัวไปไม่ทัน แล้วก็ถ้าเกิดงานวันนี้ได้เรื่องยังไงเดี๋ยวเรากลับมาคุยอีกทีนึงไงขอบคุณทุกคนมากนะขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับครับผมกำลังลงไปครับอ๋อได้ครับครับ
ยังไงคะน้องฝุ่นทำไมไม่รีบบอกบอสเขาไป
ฝุ่นขอเวลาตัดสินใจนิดนึงนะคะพี่จี้
อืม สงสัยเป็นเพราะข้าวเหนียวน้องฝุ่นแน่เลยค่ะ พี่หลับไปนานหรือยังคะ
เป็นชั่วโมงแล้วค่ะพี่จี้รับโทรศัพท์ก่อนไหม
อ๋อ อ๋อ มาบอสโทรมา สวัสดีค่ะบอส เอ้า ลูกค้าโอเคเหรอคะ ว้าวดีจังเลยค่ะ อ่าโอเคได้ค่ะสักครู่นะคะ เด็กๆบอสจะคุยด้วยค่ะมา
ค่ะ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะบอส
งานที่ขายให้ลูกค้าไปอ่ะผ่านแล้วนะ ฝุ่นกับนนท์ช่วยกันทำสองงานให้เสร็จภายใน2 อาทิตย์ไหวไหม ถ้าไม่ไหวเนี่ยพี่จะจ้างซับมาช่วยทำงานหนึ่งโอเคไหม
พี่ดีใจนะที่ฝุ่นกลับมา พี่ก็นึกว่าฝุ่นจะยุ่งจนกลับบ้านไม่ได้แล้ว จริงๆแล้วการที่พี่ทำการเกษตร พี่ก็ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาเยอะเลย อย่างข้าวสาลีนี่นะ แค่เพียงเมล็ดเดียว ที่เราหว่านลงไปบนพื้นดิน มันก็จะถูกฝัง และผ่านกระบวนการเน่าเปื่อย ออกราก และงอกใหม่ออกมา ในที่สุดก็จะผลิตเม็ดพันธุ์ออกมาจำนวนมาก บางครั้งเราก็ต้องยอมตายต่อตัวเอง เพราะการเสียสละนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของส่วนรวม
ได้ค่ะบอส
ได้ครับพี่บอส พวกเราจะตั้งใจทำอย่างเต็มที่ครับ
ขอบใจทุกคนมากนะ
บอสมีอะไรอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับพี่จี้
โอเคค่ะ see you เอ้าน้องฝุ่น ยังไงอะสรุปน้องฝุ่นไม่
ไม่ไปแล้วค่ะ คุณจะอยู่ที่นี่ช่วยงานบอส ช่วยงานบริษัท แล้วก็ช่วยฝึกณนนท์ให้เก่ง จะได้ไปแข่งกันสมัครงานทีหลัง
อืม
นี่นะณนนท์ ทำแบบนี้ มาใส่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็กด save เนี่ย แล้วมันก็จะมาขึ้นหน้านี้เลย
กลับบ้านกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อ
พี่จี้กลับก่อนได้เลยนะคะ ฝุ่นยังติดพันอยู่เลยอะ
อ่ะงั้นณนนท์ไปกลับพร้อมพี่ไหม
นนท์กลับก่อนก็ได้นะ เอากลับไปทำที่บ้าน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสรุปเอกสารกัน
เดี๋ยวพี่จี้กลับก่อนเลยก็ได้ครับ ผมว่าจะอยู่ทำงานที่นี่ต่อครับ มันดึกแล้วด้วยครับ ผมว่าจะเดินไปกับผมหน้าปากซอยครับ ไม่อยากปล่อยคุณเดินคนเดียวครับ
สุภาพบุรุษเนาะโอเค งั้นพี่กลับก่อนนะจ๊ะ
พี่จี้ ลืมของเหรอคะ
ไม่ได้ลืมของค่ะแต่พี่มีของมาฝาก มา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 เติมคาเฟอีนกัน มาค่ะ น้องนนท์ น้องนนท์ อ่ะ น้องนนท์
พี่จี้
มาเติมกาแฟจะได้ทำงานต่อ
ชื่นใจ พี่จี้นี่ น่ารักไม่พอแถมยังนิสัยดีอีก
โอ้ยน้องนนท์ก็ว่าไปไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
ทำไมพี่จี้ถึงกลับมาล่ะคะ
เอาจริงๆตอนแรกพี่ก็ว่าจะไม่กลับมาแล้วล่ะแต่พี่นึกขึ้นได้ ดูสิ น้องฝุ่นน่ะยังเสียสละให้บริษัทเราขนาดนี้แล้วน้องณนนท์นี่ ก็ยังเห็นคุณค่าของการเสียสละของน้องฝุ่น มันก็เลยทำให้พี่อ่ะนึกถึงคำบอสที่แกพูดขึ้นมา กาแฟค่ะบอส
ขอบคุณครับพี่จี้ พี่จี้รีบออกไปเถอะ เดี๋ยวจะติดหวัดเดี๋ยวผม
โอ้ยบอสอาการหนักอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วนะคะ
ไม่ได้หรอกมันมีงานบางส่วนที่ผมยังพอช่วยฝุ่นได้ ผมก็อยากช่วยฝุ่นทำ ฝุ่นเขาทำอยู่คนเดียว ผมสงสารเขา
อืมบอสก่อนจะสงสารคนอื่นน่ะสงสารตัวเองก่อนเถอะค่ะเดี๋ยวจะตายเอาซะนะคะ
ไม่ดีเหรอ ถ้าผมตายพี่จี้จะเป็นบอสแทนผมเลยนะ
โอ้ยมันใช่เวลามาพูดเล่นไหมบอส
จอห์นซีแม็กเวลล์เคยกล่าวคำคมไว้ว่า ไม่มีความสำเร็จใดที่ได้มาโดยไม่มีการเสียสละ การเสียสละไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการลงทุนด้วยทรัพยากรและความพยายาม เพื่อผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต
นั่นแหละค่ะมันก็เลยทำให้พี่ อยากเป็นคนที่เสียสละขึ้นมาบ้างพี่นึกขึ้นมาได้นะคะพี่ก็วกรถกลับมาเลยค่ะคันข้างหลังมันก็เบียดเอียดไปเลยค่ะ
แล้วเขาไม่ตกใจเหรอครับพี่
ตกใจสิคะยืนด่าพี่กันทั้งซอยเลยค่ะโอ้ อ่ะแล้วน้องนนท์อะไรเนี่ย นึกว่าเรื่องตลกหรอกความตั้งใจพี่จะอุตส่าห์ซื้อมาให้พวกเราเลยนะ
ขอบคุณนะคะพี่จี้
จ้าพี่ก็ขอบคุณน้องฝุ่นเช่นกันนะที่น้องฝุ่นน่ะเสียสละให้กับบริษัทเรา การอุทิศตนของคนคนหนึ่งก็ทำให้หลายคนได้เติบโต